เราจะใช้คัตเตอร์ค่อยๆดันกระจกขึ้น ให้กาวอะเซตรวมตัวกันเห็นปะ ต้องยกขึ้นมาให้ถึงฟองอะ ให้หายให้หมด พอมันหายแล้วเราค่อยๆเนี่ย ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย ไม่ใช่ดึงออกทีเดียวนะมันต้องค่อยๆเพราะว่าถ้าเร็วไปอะกาวมันจะกลับมาเหมือนเดิมต้องยกใหม่ อ่ะมันต้องใจเย็นๆเห็นปะมันจะไปเองเห็นปะ แล้วเราก็ปล่อย ทีนี้ถ้าแบบเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะเอากาวเติมด้านข้าง เรียบร้อย จากนั้นอะเรายังไม่อบนะเราจะต้องเช็ดคราบกาวให้หมดก่อน สำคัญเลย บัง เนี่ยเราจะบังตรงปุ่มสแกนนิ้วมือไม่ให้โดนแสง UV นะ แล้วเราจะอบด้านบนให้แห้งก่อน อบแป๊บหนึ่งก็พอเพราะว่าเผื่อแบบกาวมันล้นหรืออะไรเงี้ยเราจะได้เช็ดทำความสะอาดได้ ไม่ให้โดนตรงปุ่มสแกนนิ้วมือเนาะ แค่แป๊บเดียวแค่นี้ก็แห้งแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงานตอน หลัง กระจกอยู่ตัวแล้ว เราก็จะทำมือให้มันชื้นนิดนึงเนาะ รอให้จังหวะมันขึ้นมาแล้วเรากด อาจจะต้องกดลงไปย้ำๆนิดนึงค่ะ
เฮ้ยเรามี สีขาวอ่ะ มี เวลาโต๊ะไปไหนมาแจกเขาไป แต่เราก็ไม่ได้ ครับของผมครับ